ดูด่วนไทยลีกถึงเวลาเปลี่ยนแปลงการท่าเรือโละ 8 คนมีทีมชาติด้วย ขณะที่โค้ชคนใหม่กาม่าหรือมาโน่ใกล้รู้กัน ด้าน BU ต่างชาติเกรดดีมาช่วยตัวไทยลุ้นแชมป์ส่วนชลบุรีโค้ชวังโค้ชโจเลือกใครติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ผมพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกผมอยากให้แฟนๆจับตามองนะครับเรื่องของการย้ายทีมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทีมในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยเฉพาะบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยที่ไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ไม่มี trophy แชมป์เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็เรื่องของแนวทางการทำทีมนะครับไปเริ่มกันที่ทีมแรกคือการท่าเรือครับคุณผู้ชมการท่าเรือเนี่ยจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าเปิดหัวสวยนะครับแต่สรุปแล้วก็ท่าดีทีเหลวไปไม่ถึงสักแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วก็หมดลุ้นไวมากสวนทางกับเรื่องของขุมกำลังเรื่องของสควอตทีมเรื่องของงบประมาณที่ทำลงไปนะครับไม่ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเป็นช่วงที่การท่าเรือ drop ไปจริงๆนะครับจนมีข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในสโมสรนะครับเริ่มตั้งแต่โค้ชเริ่มตั้งแต่นักเตะล่าสุดมีการ confirm ออกมาแล้วนะครับว่าการท่าเรือแยกทาง8นักเตะหลังจบฤดูกาลนะครับอันนี้เป็นล็อตแรกนะครับ8คนที่ประกาศออกมา มี2คนที่เป็นระดับดีกรีทีมชาติไทยนะครับคนแรกคือเฉลิมศักดิ์อักขีกองหลังคนที่2คือปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ริมเส้นปฐมพลเนี่ยหายไปเลยเช่นเดียวกับเฉลิมศักดิ์ฟอร์มการเล่นก็ drop ลงไปตั้งแต่จบจากชิงแชมป์อาเซียนนะนี่ก็เป็น2ดีกรีทีมชาติที่ท่าเรือ ไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็หมดสัญญาออกจากทีมไปนะครับเช่นเดียวกับนักเตะต่างชาติที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยโอ้โห6คนด้วยกันนะครับก็มีในส่วนของฟานปูโตสก็ไม่ได้ไปต่อบาลอสทาเดลี่ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ แพเนลเอมปาร่าก็ไม่ได้ไปต่อฟิลิเป้อโมลินลอนซาน่าดุมบูย่าแล้วก็ไอแซคฮอนนี่นะครับปล่อยออกหมดไม่ได้ต่อสัญญานะครับถ้าว่าต่างชาติการท่าเรือตอนนี้เหลือแค่ชิมุระกับทางด้านของอัสนาวีนะครับ ดูกันว่าท่าเรือเนี่ยตัวต่างชาติก็เดี๋ยวจะดึงมาใหม่ มีข่าวว่าตัวต่างชาติตัวใหม่เนี่ย จะได้เรบินซูราก้ามานะครับส่วนเรื่องของนักเตะไทยเนี่ย บอกเลยนะครับว่าท่าเรืออาจจะเสริมนักเตะไทยเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้เสริมเยอะเหมือนเมื่อก่อนจะเสริมคนที่สามารถใช้งานได้มาทดแทนคนที่ไม่อยู่และจะไปเน้นให้โอกาสพวกเนี่ยครับสิทธาบุญล่าณัฐกิจโพสีธีรศักดิ์เผยพิมาย เนี่ยแหละที่จะได้โอกาสนะครับผมก็มองว่าโอเคเพราะจริงๆเด็กท่าเรือมีของนะแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเท่าไหร่ ถ้าเขาได้รับโอกาสลงเล่นน่ะผมว่า มันจะมั่นใจมากขึ้นคือท่าเรือต้องเปลี่ยนแปลงเยอะและนี่แค่ล็อตแรกเดี๋ยวมีเปลี่ยนอีกสำหรับการท่าเรือนะครับโอ้โหตัวดังๆตัวที่อยู่กับทีมมานานเนี่ยก็ถึงเวลาจะอำลาหลายๆคนเดี๋ยวรอติดตามนะครับนี่เป็นล็อตแรกส่วนเรื่องโค้ชคนใหม่ของการท่าเรือตอนนี้ดูเหมือนว่าเหลือแค่2แคนดิเดตแล้วนะครับคือกาม่ากับมาโน่คือมาโน่เนี่ยมีข่าวคือเขาจะกลับไทย แล้วจะกลับไทยปุ๊บเนี่ย ที่ทำงานร่วมกับเขาอย่างพี่เอ็กซ์เนี่ยอยู่การท่าเรือก็มีการเชื่อมโยงกัน ส่วนกาม่าเนี่ยหมดสัญญากับลำพูนแล้วก็ไม่ได้ไปต่อใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม ซึ่ง ท่าเรือก็สนใจ และโค้ชคนใหม่ของการท่าเรือจะไม่ใช้โค้ชไทยแล้วนะครับจะใช้เป็นโค้ชต่างชาติรอติดตามผมว่าช่วงท้ายเนี่ยอยู่ที่การเจรจาเดี๋ยวทางฝั่งการท่าเรือนะครับจะมีการประกาศโค้ชคนใหม่ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเดี๋ยวได้รู้กันว่าจะเป็นกาม่าหรือมาโน่หรือฮัสซันไม่พ้น3คนนี้แหละครับติดตามแฟนท่าเรืออยากได้ใคร ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าท่าเรืออยากจะได้อะไรใหม่ๆ ได้นักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพเข้ามาช่วยผมว่ากาม่า ตอบโจทย์นะ ผมว่ามาโน่เราเห็นกันแล้ว แต่ผมว่ากาม่าเนี่ย เดี๋ยวเขาจะได้ import นักเตะบราซิลดีๆมาช่วยท่าเรือเพราะช่วงที่ผ่านมาท่าเรือปัญหาคือนักเตะต่างชาติเนี่ยก็ช่วยแบบไม่ได้มีตัวที่ว้าวอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เอามาแล้วก็เล่นไม่ได้ก็เยอะ ผมว่ากาม่าเนี่ยน่าสนใจ เดี๋ยวเราติดตามนี่เป็นข่าวกันการท่าเรือที่มาฝากกันนะครับ ส่วนทูแบงคอกยูไนเต็ดจบฤดูกาลด้วยการเป็นรองแชมป์เนี่ยถือว่าพวกเขามาได้ไกลและแต่แน่นอนนะครับ มันไม่สุดทางสักทีสำหรับแบงคอก ที่พวกเขาอยากจะไปถึงแชมป์ไทยลีกให้ได้สักครั้งเพราะนี่คือทีมที่ทุ่มงบประมาณมากที่สุดเบอร์ต้นๆของฟุตบอลไทยในช่วงที่ผ่านมานะครับพอทุ่มงบประมาณเยอะให้ค่าเหนื่อยนักเตะเยอะ ดูเหมือนว่าแบงคอกก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของแชมป์ไทยลีกสักทีฤดูกาลหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะแบงคอกที่อยู่กับทีมมายาวนานหลายๆคนนะครับกำลังจะถูก ออกจากทีม และก็เตรียมจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่ง ที่พุ่งแรงกำลังฟอร์มดีทั้งกับอยุธยาทั้งกับหลายๆทีมเนี่ยจะได้รับโอกาสมากขึ้นและให้จับตามองแบงคอกกับการเสริมทัพคือผู้เล่นต่างชาติดูเหมือนว่า ในเมื่อเดี๋ยวเขาจะปล่อยนักเตะไทยที่มีเงินเดือนสูงๆออกไปอ่ะ เพราะว่าแบงคอกเป็นทีมหนึ่งที่ให้ค่าเหนื่อยนักเตะไทยเงินเดือนสูงมากนะและเขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นนักเตะวัยรุ่น มาเล่นมากขึ้น ซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะทำให้นักเตะไทยพัฒนาก็ต้องเล่นกับคนเก่งเพราะฉะนั้นต่างชาติของแบงคอกที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยคุณภาพและเกรดและดีกรีจะดีขึ้นด้วยจะไม่เน้นปริมาณและจะเน้นคุณภาพเสริมไม่เยอะแต่จะเน้นคุณภาพมาช่วยส่วนโค้ชแบงก็ยังเป็นโค้ชของ True Bangkok ต่อไปนะครับให้จับตามองแบงคอกกับเวอร์ชั่นใหม่อันนี้น่าสนใจน่าจะมีความเป็นวัยรุ่นมีพลังใหม่ๆเข้ามาในการลุ้นแชมป์ไทยลีกในช่วงฤดูกาลหน้าก็รอติดตามนะครับนี่เป็น2ทีมใหญ่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอะมากทั้งการท่าเรือแล้วก็แบงคอกรอติดตามนะครับส่วน BG ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ BG เนี่ยต้องรอจบ ฤดูกาลก่อนเพราะ BG เนี่ยยังไม่จบโปรแกรมนะครับเขายังมีโปรแกรมฟุตบอล FA คัพ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหลังจบตรงนั้นปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก็ได้เห็นข่าว BG กับการเปลี่ยนแปลงใครที่อยู่แล้วเล่นไม่ได้ก็มีโอกาสไปสูงมากส่วนเมืองทอง ก็ยังไม่จบฤดูกาลแต่เมืองทองความเคลื่อนไหวก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละให้โอกาสนักเตะวัยรุ่นตามเวของพวกเขาส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย นอกจากจะไม่ได้ปล่อยใครออกมาเยอะแล้วเนี่ย พวกเขาเสริมเข้าไปอีกนะครับเอเลียส ดอเลาะชินภัทร ลีออกนี่คือ2คนที่กำลังจะได้ไปแล้วเดี๋ยวมีต่างชาติคุณภาพเกรดดีกว่าเดิมเข้ามาช่วยอีกผมยังบอกเลยว่าบุรีรัมย์ปีหน้ายังคงแข็งแกร่งและบุรีรัมย์เนี่ยเขาต้องการสร้างสควอตให้ใหญ่มากขึ้น เพราะปีหน้าเขาจะเล่นทุกถ้วยแบบนี้เหมือนเดิม เพราะอย่างที่บอกว่าเขาได้โควต้าไปเกือบทุกถ้วยเลยใช่ไหมล่ะเพราะเขาจบแชมป์แล้วถ้าเกิดเขาได้ทุกแชมป์เนี่ยยังไงก็ได้เล่นทุกถ้วยต่อไป โอ้โหเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็ยังคงเสริมแกร่งน่าจะแกร่งกว่าเดิมด้วยนะครับปิดท้ายกันที่ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีกน้องใหม่หน้าเก่าคือชลบุรี FC นะครับก็สามารถเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งนะครับช่วงเลข2ในเสริมทัพดี ซึ่งชลบุรี FC เนี่ยผมได้รับรายงานว่าสถานการณ์ของพวกเขากลับมาดีอีกครั้งเดี๋ยวจะมีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาให้เหมือนกับการเป็นชลบุรีทีมที่ยักษ์ใหญ่ไทยลีก คือช่วงที่ผ่านมาชลบุรีไปเวปั้นดาวรุ่งเยอะนะจนตัวเองต้องตกไปไทยลีก2อ่ะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับชลบุรีเจอปัญหาหลายอย่างแต่เหมือนจะผ่านปัญหาตรงนี้ได้แล้วตอนนี้เริ่มกลับมามีเงินถุงเงินถังเพิ่มมากขึ้นเชื่อว่าในไทยลีกปีหน้าเนี่ยชลบุรีก็จะกลับมาเป็นทีมที่น่าจับตามองทั้งเรื่องของการเสริมตัวผู้เล่นส่วนเรื่องของโค้ชเนี่ย รอติดตามนะครับโค้ชวังหมดสัญญา ไม่รู้ว่า จะได้ทำต่อหรือเปล่าเพราะมีข่าวว่าโค้ชโจก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคนที่ชลบุรีสนใจติดตามกันแต่ถ้าจริงๆถ้าโค้ชวังทำขึ้นก็นะฮะให้โอกาสโค้ชวังทำต่อนะแต่ดูเหมือนว่า ชลบุรีอาจจะต้องการอะไรใหม่ๆซึ่งผมมองว่าโค้ชโจเฮ้ยก็ตอบโจทย์นะครับ เขาเหมาะกับชลบุรีอยู่แล้วโค้ชหนุ่มวัยแรง ไฟแรงด้วย ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกคุณผู้ชมครับจัดเต็มให้แล้วคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์มคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ